เหตุประมาทเปิดเตาแก๊สต้มน้ำเคี่ยวก๋วยเตี๋ยวเกิดไฟไหม้ เจ้าของร้านเปิดเตาแก๊สต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเคี่ยวทิ้งไว้เกิดพลาดไฟลุกอีกเตาหนึ่งที่เปิดใหม่กำลังจะทำกับข้าวกินเปลวไฟลุกท่วมติดหลังคามุงแฝกลุกลามวอดทั้งร้าน เมื่อเวลา 7:20 น.ร้อยตำรวจเอกพายัพรุ่งหัวไผ่ รองสารวัตรสอบสวนสภ.โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงเข้าตรวจสอบพื้นที่เหตุเพลิงไหม้พบเป็นร้านอาหารครัวบ้านโคกตรงข้ามองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ในที่เกิดเหตุเป็นร้านตั้งอยู่ริมถนนยกพื้นหลังคาสูงไฟกำลังลุกไหม้หลังคาแฝกอย่างรุนแรงจึงได้ประสานขอกำลังรถดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสำโรง เทศบาลตำบลโคกสำโรงและรถดับเพลิงเคลื่อนที่เร็วของสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์มาทำการดับเพลิงใช้เวลาประมาณ20นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ให้อยู่ในวงจำกัด สอบถามนายชวลิตกิจเฉยอายุ43ปีเจ้าของร้านทราบว่าขณะเปิดเตาแก๊สต้มน้ำหม้อก๋วยเตี๋ยวเพื่อรอขาย ได้เปิดถังแก๊ส อีกเตาหนึ่งเพื่อทำกับข้าวกินในตอนเช้าแต่ได้ยินเสียงเหมือนแก๊สรั่วและต่อมาไฟได้ลุกไหม้ขึ้นที่ถังแก๊สที่เปิดใหม่อย่างรวดเร็ว ต่อหน้าต่อตาตนเองจึงได้เรียกให้ญาติญาติออกมาช่วยกันดับไฟและปิดถังแก๊สแต่ไม่สามารถปิดถังแก๊สที่สายรั่วได้ไฟจงลุกขึ้นอย่างรุนแรงและลุกลามไปติดหลังคาที่มุงด้วยหญ้าแฝกทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นดังกล่าว ค่าเสียหายในเบื้องต้นประมาณ 100,000 บาท News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน